こんにちは皆さん ARISA です สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับ ARISA นะคะ วันนี้ ARISA in Japan นะคะ จะทำชิโซะมากิค่ะ สอนโดยแม่ย่าญี่ปุ่นนะคะ สอนทำเป็นอาหารตั้งแต่ดั้งเดิม ตั้งแต่สมัยโบราณ แต่ว่าปัจจุบันการทำอาจจะแตกต่างจากสมัยก่อนนะคะ ด้วยเวลาแล้วก็วัตถุดิบต่างๆนะคะ ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนมา แต่สูตรนี้บอกเลยว่าอร่อยรับรองค่ะ แล้วก็ ARISA ก็ได้เก็บใบชิโซะเองที่สวนด้วยนะคะ ที่เราปลูกไว้คลิปที่แล้วที่ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เก็บใบชิโซะมาเอาใบไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังพอดีนะคะ มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย และเอาใบที่ไม่รั่วไม่ขาดนะคะ แล้วก็มาสะเด็ดน้ำเสร็จแล้วก็ซอย ซอยแล้วก็สับๆให้ละเอียดนะคะ ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ อันนี้ปริ- ปริมาณนะคะ แล้วแต่คน อ่าชอบแล้วก็เท่าที่เราทำนะคะ ปริมาณไม่จำกัดนะคะ จะน้อยจะมากตามชอบ แล้วก็ ARISA อยากให้มีรสชาติเผ็ดหน่อยก็เลยใส่พริก และพริกแดงยังไม่มีก็เลยใส่พริกเขียวนะคะ ส่วนผสมก็ไม่ยุ่งยากไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะ มีถั่วลิสงบดนะคะ แล้วก็เกล็ดขนมปังค่ะ แล้วก็ใบชิโซะ มิโซะ น้ำตาล มิรินนะคะ น้ำมันนะคะ แค่นี้เอง แล้วเราก็จะเอาใบมาผัดให้แห้งนะคะ ให้แบบนี้ค่ะ ที่เห็นในนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาล ใส่ชิโซะนะคะ ใส่ลงไป คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปริมาณ เท่าที่ ARISA ทำ เดี๋ยวจะเขียนให้ใต้คลิปนะคะ เนี่ยค่ะ พอน้ำตาลละลายเขาก็จะเละๆแบบนี้นะคะ มันจะเคี่ยวไปเรื่อยๆ จากนั้นเราก็จะใส่เกล็ดขนมปังลงไป ปกติเขาจะใช้แป้งนะคะ แต่ว่าแม่ย่าบอกว่าใช้เกล็ดขนมปังอร่อยกว่านะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วลิสงบดลงไป หรือว่าจะใช้เป็นอัลมอนด์อะไรก็ได้นะคะ ตามชอบเลย แล้วก็คนให้เข้ากันพอเหนียวแบบนี้ค่ะ นี่คือใบชิโซะที่เราล้างแล้วก็เอาไว้ห่อนะคะ จะทำแบบสองแบบนะคะ ในไส้แล้วก็ห่อค่ะ ผึ่งให้แห้งแล้วอันนี้เราหั่นอย่างนี้มันจะง่ายกว่านะคะ เพราะข้าวเหนียวเนี่ยพอเย็นลงเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาใหญ่เล็กนี่แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะ เอาใบชิโซะมาพันพันอย่างเงี้ยค่ะ เอาด้านไหนก็ได้นะคะ แม่ย่าบอกว่าตามชอบเลยนะคะ พอเราพันเสร็จเสร็จหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไม้จิ้มฟันนะคะ มาจิ้มประมาณสามอันค่ะ แล้วก็นำไปทอดนะคะ ตอนทอดต้องระวังหน่อยนะคะ น้ำมันอาจจะกระเด็นเพราะว่าใบชิโซะเขามีความชื้นนะคะ จะแตกหน่อยๆเนี่ยค่ะ เสียบอย่างเงี้ยง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย เสียบเข้าไปนะคะ อันเดียวก็พอนะคะ ไม่ต้องหลายอัน เพื่อที่เวลาเราทอดใบเขาจะไม่คลี่ออกมานั่นเองนะคะ ง่ายมากๆ แล้วเป็นเมนูที่อร่อยมาก ใครที่เป็นสะใภ้ญี่ปุ่นนะคะ ลองทำให้พ่อปู่แม่ย่ากินนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นอาหารท้องถิ่นในซุปเปอร์ญี่ปุ่นก็มีขายนะคะ ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าถ้าเราทำเองเราทำเยอะๆ แบ่งปันให้ญาติพี่น้อง ให้เพื่อนของเราได้กิน แล้วก็ช่วยกันทำในวันหยุดก็ได้นะคะ เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่ง ถ้าอยู่บ้านเราไม่มีใบชิโซะลองใช้ใบชะพลูนะคะ ส่วนมิโซะเนี่ยในซุปเปอร์บ้านเราน่าจะมีนะคะ มิโซะที่เรามาทำมิโซะซุปอะค่ะ ที่ไม่ปรุงรสนะคะ เป็นมิโซะแท้เลยนะคะ ถ้าปรุงรสมาเขาก็จะมีความเค็มนะคะ
ท่าทานคังเซเดส
どうぞ。
教えกับบ้านจันเดส
どうぞ。
พอเราห่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะตั้งน้ำมันนะคะ ไฟปานกลางนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะคะ ให้พอท่วมนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เราจะนำที่เราเนี่ยค่ะ ห่อแล้วลงไปทอดแบบนี้นะคะ แป๊บเดียวนะคะ ต้องคอยระวังอย่าให้ไหม้นะคะ ให้สีเขาพอเขียวสวย ก็พอนะคะ ถ้าไหม้แล้วมันจะขมนะคะ ไม่อร่อย ใส่ลงไปแล้วเราก็กลับด้านค่ะ อีกด้านนึงแค่นี้ค่ะ พออีกด้านนึงเรียบร้อยมันจะกรอบๆหน่อยๆ แล้วก็เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ทิชชู่ซับน้ำมันนะคะ ตอนเอาขึ้นอาจจะยากหน่อยเพราะเขามีไม้จิ้มฟันนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ ร้อนค่ะ พอเราทอดเสร็จแล้วนะคะ ดูสีน่าทานมากๆนะคะ ง่ายมากๆใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่แม่ย่าได้ อ่า สืบทอดหรือว่าได้ถ่ายทอดเนาะ <laughs> เขาเรียกว่า ARISA เป็นคนสืบทอด แต่แม่ย่าเป็นคนถ่ายทอดสูตรอาหารโบราณ แล้วก็ของญี่ปุ่นบางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ ญี่ปุ่นบางท่านก็อาจจะไม่รู้จัก บางท่านก็รู้จักนะคะ เป็นอาหารท้องถิ่น แล้วก็ตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ARISA ก็จะไปชิมนะคะ วิธีกินก็คือกินกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็กินตอนเช้าหรือว่าวางไว้บนโต๊ะอาหาร เรากินเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ แต่ว่ากินกับข้าวดีกว่า เพราะเขามีความเค็มหน่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คอมเมนต์ด้วยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เกียวะอาริกาโตโกไซมัส มาตายมาโช